มาลุยกับแบบฝึกหัดไม่ใช่ <laughs> มาลุยกับ หน่วยที่ 43 กันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ การตั้งคำถามนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการเมดเล่รวมนะครับ บทนี้ถือว่าเป็นเมดเล่รวมการตั้งคำถามนะ โอเค อ่ะ อย่างที่ผมเคย ว่าไว้ว่าการตั้งคำถามต่างจากประโยคบอกเล่ายังไงนะสักตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างประโยค you are eating you are eating คุณกำลัง กินเนาะคุณกำลังกิน กินอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ แต่ว่าคุณกำลังกิน อันนี้ ส่วนไหนเป็นประธานครับ ไอ้นี่คือประธานถูกไหม นี่คือประธาน ทีนี้อันไหนเป็น verb สองตัวนี้เป็น verb ถามว่าอันไหนเป็น verb แท้ไม่ใช่ verb แท้ อันไหนเป็น verb หลัก อันไหนเป็น verb ช่วย verb หลักกับ verb ช่วยต่างกันยังไง verb หลักคือตัวที่ทำหน้าที่หลัก ในประโยคนะครับ ถ้าสมมติเอา verb หลักออกไป ประโยคความหมายจะเพี้ยนเลย verb ช่วยคือตัวที่เข้ามาช่วยเฉยๆ เข้ามาเสริมเฉยๆ แต่ไม่ได้มีความหมายเหมือนกับตัวหลักนะครับ ไม่ได้มีความสำคัญเหมือนกับตัวหลัก แค่เข้ามาช่วยเสริมเฉยๆ อ่ะ อันนี้ verb ไหนเป็น verb หลัก verb ไหนเป็น verb ช่วย อ่ะ เราทวนกันก่อนนะ อันนี้เป็นประธานถูกไหม you เป็นประธาน โอเค จบ ทีนี้มี are กับ eating อันไหนเป็น verb หลัก อันไหนเป็น verb ช่วย ประโยคนี้เขาบอกว่าคุณกำลังกิน ถ้าสมมติผมเอาคำว่า eating ออก ประโยคนี้เหลือความหมายว่าอะไรครับ you are คุณเป็น หรือคุณคือ ความหมายเพี้ยนไหม จากคุณกำลังกิน เพี้ยนถูกไหม ทีนี้ถ้าผมเอา are ออก คุณ eating คุณกิน โอเค เรายังรู้ว่ากิน แต่ are เนี่ยไม่มี เพราะนั้นแน่นอนแหละมันไม่ถูก grammar แต่อย่างน้อยเนี่ยความหมายของประโยคเนี่ยยังเข้าใจว่าเกี่ยวกับเรื่องการกิน ถูกไหม เพราะฉะนั้นในที่เนี้ยไอตัว eating นะครับเป็น verb หลัก นะ ส่วน are เนี่ยเป็นแค่ verb ช่วยนะ อันนี้เข้ามาช่วยเฉยๆ นี่คือ รูปแบบของการดู verb ช่วยกับ verb หลักนะครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา เปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าไปเป็นประโยคคำถาม ทีนี้ผมเคยบอกครับ วิธีง่ายที่สุดเลยคืออะไร เอา verb ช่วยครับ ตั้งขึ้นหน้าประธาน อันนี้ verb ช่วยหลังประธานใช่ไหม ให้เอา verb ช่วยเนี่ยครับ ไปอยู่ข้างหน้าประธาน จาก you are eating กลายไปเป็น are you eating จบกลายเป็นประโยคคำถามได้เลยนะ คือการเอา verb ช่วยไปอยู่หน้าประธาน นะอ่ะเห็นไหม อันนี้เป็น verb ช่วยถูกไหม อันนี้เป็น verb ช่วยนะ verb ช่วย อันนี้เป็นประธานนะครับ อันนี้ก็เป็น verb หลัก นะ เห็นไหมแค่นี้ง่ายๆนะครับ verb ช่วยอยู่ข้างหน้าประธาน ก็เป็นการตั้งคำถามนะทีนี้ไอเนี่ยไอบทเนี่ยเป็นเรื่องของการตั้งคำถามนะครับ ว่าอ่ะเห็นไหม I am late ไปเป็น am I late อ่ะผมพาดูอันนี้อ่ะผมลืมพูดถึง ทีนี้ถ้าสมมติมีพวก WH question เข้ามา WH question คือถ้าสมมติถามว่าเอา verb ช่วยขึ้นหน้า verb ไอ้ verb ช่วยขึ้นหน้าประธานเนี่ยจะเป็นถามว่าใช่หรือไม่ เช่น are you eating คุณกำลังทานข้าว คุณกำลังกินอยู่หรอ ตอบได้แค่ yes กับ no หรือ maybe นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติม เช่น คุณกำลังกินอะไรอยู่หรอ เราก็เอา WH question เข้ามา WH question ถ้าแปลว่าอะไร ก็คือ what ครับ เอาเข้ามาใส่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็เอา what เข้ามาใส่ข้างหน้า เป็น what are you eating นะ ก็เลยกลายเป็นคุณกำลังทานอะไรหรอ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคุณกำลังทานอะไรหรอ ใช่อ่ะก็ไม่ใช่ละ เพราะแบบถามว่าคุณกำลังทานอะไรอยู่ตอบว่าใช่เดี๋ยว bird bird เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าสมมติเขามีคนถามว่าถ้าสมมติเราอยากรู้ว่าเขากำลังทานอะไร ไม่ได้อยากบอกไม่ได้อยากถามว่าเขากินอยู่หรือเปล่า หรือไม่ได้กิน ก็เอา what เอา WH question เข้ามาเนาะอ่ะทีนี้อ่ะอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหม I am late ก็เป็น am I late นะครับ เป็นการตั้งคำถามนะ แล้วก็อย่าลืมนะตอนจบประโยคก็คือขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติอย่างเงี้ย what are you eating ถ้าแบบโอเคมันมี WH question อะไรอย่างนี้มาด้วย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสียงสูงก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติบางอันที่แบบ เราอยากให้มันมีเสียงแบบให้ความรู้สึกว่าเป็นการถามอ่ะ เป็นการสงสัยเป็นการถามอ่ะ ก็สมมติ I am late ก็เป็น am I late ก็คือแบบเอ้ยบอสผม late หรอ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเราขึ้นเสียงน้ำเสียงเราเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะครับ The seat is free เก้าอี้ที่นั่งนี้ seat S E A T แปลว่าที่นั่งนะครับ That seat is free ที่นั่งตรงนั้นอ่ะมันว่างนะ หรือว่ามันฟรีนะ Is that seat free นะครับ เห็นไหมเอา verb ช่วยverb หลักหรือ verb ช่วยซึ่ง is am are เป็นได้ทั้ง verb หลักและ verb ช่วยนะครับ ถ้าอันนี้ไม่มี verb อื่นอยู่ในประโยค is am are เป็น verb หลักนะครับ ซึ่งก็สามารถทำหน้าที่เป็น verb ช่วยได้ด้วย เอาขึ้นมาข้างหน้าเป็น is that seat free นะครับ ถ้าทุกคนผ่านถึงจุดเนี้ยผมว่าเข้าใจกันแล้วนะครับ She was angry. Why was she angry? เห็นไหม WH question verb ช่วยขึ้นก่อนนะอันนี้ก็คือ is am are เนาะประธานแล้วก็เป็น adjective ตามมาอะไรอย่างนี้ อ่ะผมพามาดูอันนี้อ่ะ David has gone ก็ where has David gone เนาะอันนี้เป็น verb ช่วย อันนี้เป็น verb หลักนะ You have got a car คุณมีรถ Have you got a car คุณมีรถหรือเปล่านะ They will be here soon พวกเขาจะมาที่นี่เร็วๆนี้ When will they be here เนาะพวกเขาจะมาที่นี่เมื่อไหร่ Patty can swim. Can Patty swim? Can ในที่นี้ก็เป็น verb ช่วยเหมือนกันนะครับเห็นไหมประธานอันนี้เขาบอกว่ากริยาตัวแรก แต่ของผมเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความงงเพราะอะไรเรียกมันว่ากริยาช่วยกับกริยาหลักนะครับ อันนี้คือผมแบบ adapt มาให้ละ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ Where has David gone? David ไปไหน เห็นไหม มันไม่มีอันไหนที่แปลเป็น has เลย Where David gone? David ไปไหน เห็นไหม has ตัวเนี้ยเป็นแค่ verb ช่วย ไม่มีความหมายอะไรตรงๆ แต่เข้ามาช่วยเสริมให้ grammar มันให้เราเข้าใจเรื่องของ tense เรื่องของเวลามากขึ้นว่าโอเค อันเนี้ยเขาถามถึงเหตุการณ์ช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะว่าอ้าวเดวิดไปไหน ช่วงนี้ไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ Are those people waiting for something? คนเหล่านั้นกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรอ เห็นไหม ถ้าเอา is am are หรือว่าพวกแบบ verb ช่วยขึ้นหน้า เป็นการถามว่าหรอใช่หรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ When was the telephone invented? นะครับ อันนี้ the telephone ถ้ามาเป็นประโยคของเรานะ was invented อันนี้เป็นอะไร passive voice คือรูปที่ตัวเนี้ยถูกกระทำก็คือโทรศัพท์ถูกประดิษฐ์ขึ้น invent แปลว่าประดิษฐ์นะครับ invent อันนี้ telephone was invented คือโทรศัพท์ถูกประดิษฐ์นะครับ เมื่อไหร่อ่ะทีนี้พวก do does did ก็เป็น verb ช่วยเหมือนกันเนาะเป็นของพวก present simple กับ past simple นะก็อ่ะอย่างที่เราน่าจะรู้กันอยู่นะครับอ่ะพวก do does กับ did ใช้ยังไงนะ They work hard. Do they work hard? You watch television อะไรอย่างนี้อ่ะผมไม่อธิบายเยอะละกันนะคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ do อย่างที่บอกไปก็บางทีไอ้ do เนี่ยก็เป็นกริยาแท้นะ ก็แปลว่าทำหรืออะไรสักอย่าง เช่น What do you usually do at weekends? Do ไหนเป็น do ไหนเป็น verb ช่วย do หน้าหรือ do หลัง do หน้าเป็น verb ช่วย do หลังเป็น verb หลัก เพราะอะไร เพราะถ้าอยู่ข้างหน้าประธานแสดงว่าเป็น verb ช่วยนะ verb หลัง verb ที่เป็น verb หลักจะอยู่หลังประธานนะครับ ก็คือปกติแล้วคุณทำอะไรช่วงสุดสัปดาห์ นะครับ ก็แปลแบบประมาณเนี้ยนะ อย่างที่ผมบอกไม่ได้แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาคนนะครับ โดยใช้ภาษาไทยเข้ามาช่วยนะ What does your brother do? พี่ชายของคุณทำอะไร อันนี้ถามว่าทำงานอะไรเนาะ What do you do? คุณทำอะไร ประมาณว่าคุณทำงานอะไรเนาะ He works in a bank. เขาทำงานในธนาคาร I broke my finger last week. ฉันทำนิ้วหัก ฉันทำนิ้วตัวเองหัก เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว How did you do that? ก็คือไม่ใช่ how did you that นะ How did you do that? คุณทำอย่างนั้นอะได้ยังไง did เข้ามาเป็น verb ช่วยเฉยๆ ให้รู้ว่า เออ โอเค ประโยคเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะครับ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีพวกแบบเป็นประโยคปฏิเสธ เช่น ผมมาเขียนดีกว่า จะได้อธิบายได้เข้าใจมากขึ้นปึ๊บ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 เช่น อ่ะ อันแรกเลยประโยคแรกที่เขาว่ามาคือ Where is John? แต่ว่าเขารวบย่อไปเนาะก็เป็น Where's John เนาะ apostrophe s แทน อะไรอย่างนี้อ่ะก็เป็น apostrophe s เนาะอ่ะอันนี้ก็คือที่เขาเขียนมา แต่ถ้าขยายมาก็เป็น Where is John? ทีนี้ประโยคหลังคือ Why isn't he here? Why isn't he here เนี่ยก็คืออ่ะถ้าสมมติเราลองเปลี่ยนกลับมาเป็นประโยคบอกเล่า มันก็จะเป็นประมาณว่า He isn't here ถูกไหม เขาไม่อยู่ที่นี่เนาะ is am are is am are แปลว่าเป็นอยู่ คือในที่นี้ก็คืออยู่ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ทำไมเนาะพอ why เข้ามาใส่ก็เป็นทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ แต่อย่างที่บอกไง ถ้าสมมติ verb ช่วยอยู่หลังประธานไอเนี้ยก็คือ verb ช่วย verb หลักนะเหมือนกัน verb to be อยู่หลังประธาน ก็แสดงว่าเป็นบอกเล่า แต่ถ้าอยากให้เป็นประโยคคำถามก็เอาไอ้เนี้ยมาใส่ข้างหน้าประธานก็เป็น Why isn't he here? ทำไมเขาถึงไม่อยู่ที่นี่นะทำไมเขาถึงไม่อยู่ที่นี่นะโอเค อันที่สองครับ Why can't Patty come to the meeting tomorrow? Why can't Patty come to the meeting tomorrow?
อ่ะ โอเค อ่ะถ้าปรับเป็นประโยคบอกเล่าก็คือ Patty เอาตัด why ออกก่อนนะ Patty can't come เป็นประโยคบอกเล่าก็จะเป็น Patty can't come to the meeting tomorrow อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมทีนี้ รู้ได้ไงเป็นประโยคบอกเล่านี่คือ verb หลักนี่คือ verb ช่วยถูกไหม can can't เนาะก็คือสามารถ come ก็คือมาเนาะ Patty ไม่สามารถมาที่การประชุมพรุ่งนี้ได้ เนาะทีนี้เปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม เขาอยากรู้ว่าทำไมมาไม่ได้นะครับก็เอาไว้ตัว verb ช่วยนี่แหละไปอยู่ข้างหน้า นะก็เป็นแบบนี้ Why can't Patty come to the meeting tomorrow? ทำไม Patty ถึง มางานประชุมพรุ่งนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับแรกๆเนี่ยใช้เวลาทำความเข้าใจนะถ้าแบบเรายังไม่คล่องใช้เวลาได้ใช้เวลาตัวเองทำความเข้าใจตกผลึกค่อยๆเข้าใจค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ทีละนิดจนเมื่อเราเข้าใจแล้วอ่ะต่อจิ๊กซอว์เข้าบล็อกมันได้ปุ๊บเฮ้ยมัน get เลยมัน get แล้วมัน get ยาวเลยนะ อ่ะ Why didn't you phone me last night? ทำไมคุณถึงไม่โทรมาหาผมเมื่อคืนนี้เนาะถ้าเป็นประโยคบอกถ้าเป็นแบบการถามแบบทั่วไปก็เป็น why did นะถ้าแบบเมื่อวานโทรมาก็บอก Why did you phone me last night? ทำไมคุณถึงโทรมาหาผมเมื่อคืนนี้ อะไรอย่างนี้แต่พอไม่ทำไมไม่โทรมาก็เป็น Why didn't you come why didn't you phone me last night อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยว ลองไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากลองเนาะก็สามารถทำไปก่อน แล้วก็ ตรวจด้วยการดูเฉลยไปก่อนก็ได้นะครับหรือใครอยากรู้ใครที่แบบยังไม่ค่อยชัวร์นะทำแบบฝึกหัด ทีละบทก็ได้นะทีละแบบทีละหัวข้อแล้วก็เปิดคลิปดูของผมเปิดคลิปผมดูเนาะแล้วก็พอจบหัวข้อหนึ่งปุ๊บกดหยุดแล้วไปทำหัวข้อต่อไปจะได้รู้ว่าโอเค สิ่งที่เราเขียนมาเนี่ย มันตรงกับที่ผมอธิบายไหม มันตรงกับที่เราเข้าใจไหมถ้าเราไม่เข้าใจแสดงว่าโอเค ฟังที่ผมอธิบายไปแล้วก็ปรับให้เข้ากันนะครับจะได้เข้าใจด้วยว่าผิดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะโอเคไปลองทำแบบฝึกหัดดูครับ